สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆมาฝากกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ท่องแล้วนอน ทำแล้วดี จะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน ตอนนอนหลับยังได้เงินหมื่น ตอนตื่นก็ได้รับเงินแสน แค่สวดง่ายๆ3จบ จะดึงดูดเงินและโชคลาภ เงินมาง่ายดายดังใจ ส่งผลให้การเงินมั่งคั่งร่ำรวย ท่านผู้ฟังครับ ปัญหาเรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย ที่จริง มีการกำหนดให้มีวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันออมแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันที่กระตุ้นผู้คนให้คิดถึงการออมเงิน แต่ก็อย่าว่าแต่ออมเงินเลยครับ แค่การใช้จ่ายให้เดือนชนเดือน ให้รายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้ว การชักหน้าไม่ถึงหลัง และมีรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราๆท่านๆ ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ปัญหาแบบนี้ ส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของคนจำนวนมาก เรื่องนี้ ยังทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาด้วย เช่นความเครียด ปัญหาครอบครัว อาชญากรรม และการฆ่าตัวตาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยอดีตหรือยุคปัจจุบัน ปัญหาในเรื่องของเงินไม่พอใช้ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เสมอ ยิ่งช่วงนี้ ภาวะเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำ แต่สิ่งของจำเป็นต่างๆ กลับมีราคาที่แพงขึ้น ทำให้การควบคุมค่าใช้จ่าย กลายเป็นเรื่องยาก ดังนั้น การมีเงินที่สามารถใช้ได้อย่างคล่องตัว และการมีเงินทองที่มากมาย จึงถือได้ว่า เป็นเป้าหมายของใครหลายๆคน ซึ่งเงินทองที่ได้มาในปัจจุบันของแต่ละคน ก็มาจากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเสี่ยงดวง หรือลาภลอยต่างๆ หากท่านผู้ฟังเป็นคนหนึ่ง ที่แม้ว่าจะตั้งใจทำงาน และหารายได้ทุกอย่าง อย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว แต่ปัญหาเรื่องเงินทองก็ยังไม่หมดไป ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า ควรท่องคาถาเรียกเงิน เพื่อช่วยเสริมเรื่องการเงิน ให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ซึ่งการมีเงินทองที่สมบูรณ์เพียบพร้อม ถือเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายคน แต่การขอพรสวดมนต์เพียงอย่างเดียว คงไม่อาจจะสำเร็จได้ ดังนั้น การที่จะมีเงิน จึงต้องอาศัยสิ่งอื่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมเงินในวิธีต่างๆ การฝากประจำ การลงทุน ซึ่งเป็นอีกหลายๆวิธี ที่จะทำให้เงินที่มีอยู่นั้น สามารถเพิ่มพูนขึ้นมาได้นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า การสวดคาถาเรียกเงินเข้าบ้าน เมื่อตื่นนอนตอนเช้า ควรสวดมนต์ไหว้พระก่อน แล้วจึงสวดคาถาเรียกเงิน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และควรสวดคาถาเรียกเงินก่อนนอนหลังการสวดมนต์ด้วยบทสวดมนต์ก่อนนอน จะทำให้ผู้ที่สวด หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน เรียกเงินเข้าบ้านอย่างง่ายดายและมั่นคง โดยว่าคาถาดังนี้ครับ คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน ตั้งนะโม3จบ ว่าตามดังนี้ โอมมหาลาโภ โชคตวันตัง เอหิจงมา ธนะปานัง มากมายัง อัคโตปารติโย วันทิตวา นมามิหัง ครับสวดบทนี้3จบ ทั้ง2ช่วงเวลา คือก่อนนอนและตอนตื่นนอน ฝึกสวดทุกวันอย่าให้ขาด หลายคนยืนยันว่าได้ผลดีจริง ครับ นอกจากการสวดคาถาเรียกเงินเข้าบ้านแล้ว อีกหนึ่งวิธีที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือวิธีการเก็บเงินครับ โดยเฉพาะการเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์ เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ ถือเป็นปราการด่านแรก ที่จะต้องเจอกับเงินของเราก่อน ถ้าอยากให้เงินไหลเข้ากระเป๋าแบบปังๆ เหลือกินเหลือใช้ ก็ควรทำตามเคล็ดลับการเรียกเงิน ที่คนรวยและคนจะรวยทำกัน เขาทำกันแบบนี้นะครับ 1. อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า ครับ การมีเงินเก็บในกระเป๋าสตางค์ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ จึงเผื่อในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้เงินสด เพราะการมีบัตรอย่างเดียวนั้น บางครั้ง ก็ไม่อาจสามารถใช้จ่ายเงินได้ทุกที่ 2. กระเป๋าสตางค์ห้ามหลุดลุ่ย ชำรุดเสียหาย เสียทรง ท่านผู้ฟังควรสังเกตพิจารณาว่า กระเป๋าสตางค์ที่ใช้อยู่เป็นประจำนั้น มีร่องรอยชำรุดมากน้อยแค่ไหน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือไม่ได้หลุดลุ่ยออกมา ซึ่งจะมีผลให้เงินทองหลุดลุ่ย รั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินไม่อยู่ เหมือนเงินทะลุออกมา เช่นเดียวกับสภาพกระเป๋าครับ 3. กระเป๋าสตางค์ควรมีแต่ธนบัตร บัตรเครดิต และบัตรที่จำเป็นเท่านั้น ครับ เชื่อว่าหลายคนคงมีบัตรต่างๆ เช่นบัตร ATM บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้ม นามบัตร หรือแม้กระทั่งใบเสร็จ ที่ยัดใส่ตามมุมในกระเป๋า ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับ กระเป๋าสตางค์ควรมีแต่ธนบัตร บัตรเครดิต และบัตรที่จำเป็นเท่านั้น ควรทิ้งใบเสร็จหรืออะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ครับ 4. เก็บเงินให้เป็นระเบียบ ครับ กระเป๋าสตางค์ควรมีช่องว่าง ช่องซิปหลายช่อง และควรเก็บเงินให้เป็นระเบียบตามช่องต่างๆ แยกเหรียญ แยกแบงค์ และธนบัตรต่างๆให้เป็นที่เป็นทาง และไม่ควรปล่อยให้แบงค์ยับ หรือมีรอยพับ ทางที่ดี ควรเลือกกระเป๋าสตางค์ใบยาว จะดีกว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะจะสามารถวางแบงค์ลงไปได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพับและเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า 5. พกเครื่องรางของขลัง ครับ การพกเครื่องรางของขลังประจำตัวในกระเป๋าสตางค์จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลกับตัวเอง ทำให้สามารถเก็บเงินได้มากขึ้น โดยเครื่องรางของขลังที่เขาพกแล้วดี เครื่องรางพกแล้วรวย เพื่อเป็นการรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเครื่องรางที่ให้โชคทางการเงิน ให้มีเงินเก็บมากขึ้น ที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์ ก็เช่นเงินขวัญถุง และรูปพ่อแม่ครับ 6. เลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลก ครับเชื่อกันว่า หากใช้สีกระเป๋าเงินที่ถูกโฉลกกับตัวเองแล้ว ก็จะช่วยเพิ่มพลังทางการเงินได้ โดยเลือกใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสีเสริมดวง ในพื้นที่กระเป๋าสตางค์ 50% ขึ้นไป โดยสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดที่หลายคนใช้กัน จะขอแนะนำดังนี้ครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ใช้สีแดงและสีเขียว คนที่เกิดวันจันทร์ใช้สีขาว ครีม น้ำตาล หรือดำไปเลย คนเกิดวันอังคารใช้สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาล คนเกิดวันพุธกลางวัน ใช้สีเขียวและสีม่วง คนเกิดวันพุธกลางคืน ใช้สีขาวและสีม่วง คนเกิดวันพฤหัสบดี ใช้สีส้ม คนเกิดวันศุกร์ใช้สีฟ้าและสีชมพู และคนเกิดวันเสาร์ใช้สีดำสีน้ำตาลและสีเทาครับ ครับและสิ่งสุดท้ายที่จะแนะนำคือการปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ซึ่งเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์จะตอบแทนเรา ซึ่งเมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่เหมาะกับการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ หรือที่ไหนก็ตามที่คิดว่าสะดวก ควรรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การทนุถนอมและมอบความรักให้กระเป๋าสตางค์จะช่วยกระเป๋าสตางค์นั้น ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตมากขึ้น มีเงินใช้ไม่ขาดมือ อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์ให้เป็นที่เป็นทาง ยังทำให้ต้องไม่เสียเวลาในการหากระเป๋าด้วยครับ ครับ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับชายคนหนึ่ง ซึ่งสวดคาถานี้ คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน จึงพบกับประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ โดยคุณสมใจเล่าว่า เป็นคนขับรถแมคโคร ให้กับเจ้าของธุรกิจก่อสร้าง ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู ด้วยความที่เป็นคนจน ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้าง มีความคิดอยู่ในใจเสมอว่า อยากร่ำรวยเพื่อให้ตนเองและครอบครัว มีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น แต่ก็ได้แค่คิด เพราะไม่มีเงินไปลงทุนทำอะไรอย่างอื่น นอกจากการรับจ้าง และทำงานสุจริตทุกอย่างที่ได้เงินมา แต่ตนจะชอบสวดคาถาเรียกเงินเข้าบ้าน และจะสวดด้วยความศรัทธามาตลอด โดยจะสวดทุกวันตอนเช้า ก่อนเริ่มภารกิจประจำวัน หรือบางวันก็สวดก่อนนอน ซึ่งมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่า จะเสริมพลังการดึงดูดเงิน ความโชคดี และความสำเร็จทุกประการมาให้ ที่สำคัญ คิดว่าการสวดคาถานี้ไม่ได้เสียหายอะไร และไม่ได้ใช้เงินลงทุน แถมยังทำให้จิตใจสงบ ทำให้ผ่อนคลายจากการทำงานหนักในแต่ละวันด้วย ปกติตนเป็นคนชอบซื้อหวยเสี่ยงโชค แต่ไม่ได้ซื้อมากมาย ซึ่งก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ตามประสาคนเสี่ยงโชคทั่วไป แต่ช่วงนี้ถูกมาแล้ว4 งวดติด ก็ได้ประมาณงวดละ 10,000 บาท จนเพื่อนมักจะแซว เรียกว่าอาจารย์กู และวันที่จะมีหวยออก เพื่อนก็มักจะโทรมาสอบถาม ว่าจะซื้อหวยตัวไหน ในครั้งนี้ประมาณ2 วันก่อนหวยจะออก ก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ในใจอยากซื้อเลข 39 93 และ 63 จึงเลือกหยิบมา3 ใบ หนึ่งในนั้นก็คือเลขที่มีเลขท้าย 93 เหลือใบเดียว แต่คนขายลอตเตอรี่บอกว่ามีอยู่3 ใบ และมีคนซื้อไปแล้ว2 ใบ เหลือเพียงใบเดียวนะ ในใจก็หวังไว้เพียงเลขท้ายรางวัลเท่านั้น ก่อนซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ฝันอะไร นอกจากจะตามเลข 59 เท่านั้น ส่วนเลขท้ายที่จะซื้อ ถ้าซื้อใต้ดิน เลขดังทั้ง3 ตัว ถ้าถูกเจ้ามือจะจ่ายครึ่งเดียว เลยไม่ซื้อ จะมาซื้อลอตเตอรี่ เมื่อได้เลข 93 ก็เลยตัดสินใจซื้อไว้ พอได้ยินเสียงทบทวนการออกฉลาก มีเลข 93 ตนเองคิดว่ายังไงก็ถูกรางวัล จึงตรวจสอบ และพบว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อมาถูกรางวัลที่1 ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้แล้ว จะมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เรามีกินมีเก็บ นั่นก็คือ เราจะต้องมีความขยันหมั่นเพียร ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จากคดโกงและเอาเปรียบใคร ใช้เวลาว่างในการคิด หาช่องทางสร้างรายได้อยู่เสมอ เพราะทุกวันนี้ รายได้เพียงทางเดียว คงไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีรอบด้านแน่นอน ความร่ำรวยจะบังเกิดอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น รวมไปถึงการมีวินัยในการใช้เงิน ซึ่งหมายถึงการวางแผนการใช้ การเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตนเอง ว่าต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ และมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงินนั่นเอง
ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ